เราจะมาอัปเดตต้นถั่วพลูกันนะคะ เพื่อนๆคะ ดูต้นถั่วพลูอัปเดตไปวันจันทร์นะคะ วันนี้วันศุกร์ วันศุกร์ต้นถั่วพลูงามงาม งามมากๆเลย ขึ้นจนจะสุดลา นั่งร้านเขาแล้วนะคะ ขึ้นจนจะสุดไม้ไผ่แล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนั้นประมาณเมตรหนึ่งนะคะ วันนี้2 เมตร ได้แล้วนะคะ งามมากๆเลย ปุ๋ยเขาดีจริงๆ ปุ๋ยปลอดสารพิษนะคะ ใบไม้ คลุมด้วยใบไม้ ปรุงดินด้วย จุลินทรีย์มูลวัวนะจ๊ะ สังเคราะห์แสงแดดด้วยจ้า จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงแดดนะคะ ดู ขึ้นเขียวจะอุ่มแล้วค่ะ งามแล้ว งามแล้ว ถั่วพูงามแล้วจ้า งามแล้ว นู่นขึ้นสูงแล้ว สูงไปนู่นเลยจ้ะ ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถึงสุดที่เขาทำไว้ให้แล้วนะคะ ทีนี้เขาก็จะเกี่ยวไปเรื่อยๆ เลื้อยไปเนาะ เพราะว่าเขาเป็นไม้เลื้อยเนาะ นี่นะคะ สวยงามจริงๆ ดูธรรมชาติ ยามเช้าๆ สดชื่น สดชื่นจ้ะ สดชื่นหัวใจ งามๆเลยจ้ะ งามงาม